สวัสดีค่ะ Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำอิตาเลียนมีทบอลค่ะ หรือว่าลูกชิ้นอิตาเลียนนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะมาหั่นขนมปังนะคะ วันนี้เอเลือกใช้ขนมปังโฮลวีตเพราะว่าที่บ้านทานขนมปังโฮลวีตเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีขนมปังขาว ขนมปังธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ขนมปังโฮลวีตค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นขนมปังนะคะ เป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ วันนี้เอใช้ขนมปังทั้งหมด 4 แผ่นด้วยกันค่ะ ตัดขอบออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นนะเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นเต๋ากันค่ะ หลังจากที่หั่นขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวของขนมปังนะคะ แล้วก็บี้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 ให้เขาเละๆเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราบี้ขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อบดลงไปค่ะ วันนี้เอใช้เนื้อ2อย่างนะคะ ก็คือเนื้อวัวบดแล้วก็เนื้อหมูบดค่ะ อย่างละ1พาวนะคะ ถ้าที่ไทยเราจะเรียกว่าอย่างละ1ปอนด์หรือประมาณเกือบครึ่งกิโลค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยดำนะคะ ผงกระเทียมค่ะ ผงหัวหอมนะคะ แล้วก็พาร์เมซานชีสค่ะ ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจะชอบใส่มากใส่น้อยใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้มือเรานี้แหละค่ะ คลุกล้างให้สะอาดแล้วก็คลุกได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมที่เหลือค่ะ ก็คือไข่ไก่1ฟอง ตามด้วยพาสลีย์ค่ะ เป็นใบพาสลีย์นะคะ ซอยซอยซอย แล้วเราก็ใส่ลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวอิตาเลียนมีทบอลเนี่ยนะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆ ตามขนาดที่เราต้องการค่ะเพื่อนๆ ในการปั้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวลูกชิ้นหรือมีทบอลเนี่ยนะคะ มันติดมือเราก็จะเอามือจุ่มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ปั้นตามขนาดที่เราต้องการค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ตัวอิตาเลียนมีทบอลเนี่ย เขาจะลูกใหญ่พอสมควรนะ เหมือนลูกขนาดประมาณลูกปิงปองอะค่ะ เดี๋ยวมาปั้นตัวมีทบอลให้เสร็จกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เราปั้นตัวมีทบอลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาทอดเขาหรือว่ามาย่างเขาให้มันสุกนั่นเองค่ะ เอกก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาตัวมีทบอลเนี่ยนะคะ ลงไปทอดไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอะสุกแบบทั่วๆกัน แล้วก็มีสีที่เหลืองสวยงามค่ะ ออกจะแบบติดเกรียมนิดๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆ มันก็จะแบบน่าทานมากๆเลยค่ะ อันนี้คือย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ อิตาเลียนมีทบอล ซึ่งเราสามารถนำไปทำได้อีกหลายเมนูเลยนะคะ ส่วนวันนี้เอจะทำเป็นซิติพาสต้านะคะ กับมีทบอลค่ะ โดยใช้ซอสมารินาร่าซอสค่ะ หรือว่าถ้าเรียกแบบง่ายๆเลยก็ประมาณซอสมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็จะเอามารินาร่าซอสเนี่ยนะคะ ลงไปอุ่นก่อนนะ ให้มันแบบร้อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็ปรุงรสอีกนิดนึง อาจจะใส่เกลือ ใส่ผงกระเทียม ใส่อะไรให้มันหอมนะคะ แล้วก็เอาตัวมีทบอลเนี่ยลงไปต้มหรือไปผัดในตัวมารินาร่าซอสได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอแบบซอสมันแบบเดือดปุบๆๆๆเนี่ยนะ คือพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็จะตักแยกตัวมีทบอลนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยใบพาสลีย์อีกเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วซอสที่เหลืออยู่ในหม้อนะคะ เราก็จะเอาตัวเส้นซิติลงไปคลุก หรือว่าจะเอาเส้นซิติใส่ลงไปในถ้วยก่อน แล้วก็เอาซอสเทราดบนข้างบนแบบนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะทานกับสับปะรดแล้วก็ขนมปังนะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อิตาเลียนมีทบอล แล้วก็ซิติพาสต้าซอสมารินาร่าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มารับชมคลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าเอจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว หรือพาเพื่อนๆทำอาหาร หรือจะไปเรียนรู้วิธีการ หรือชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอเมริกายังไงนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ